สวัสดีตอนเช้าครับมื้อนี้ผม พามาเบิ่งหัวมันแต่เช้าเลยครับ ตัวนี้จะเป็นไร่ที่สามครับผมตัวนี้จะเป็นไร่ที่สามไร่ที่สามนี่ผมจะปลูกห่างครับครับ เบิ่งนะครับต้นมันผมระยะมันผมห่าง เอาเป็นการบ่เว้าหลายเนาะครับเนาะผมจะพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ว่าผมปลูกห่างนี่มันจะได้ หัวมันจะเดินไปได้ส่ำใดแล้วนะครับเนาะในมันที่สามเดือนเบิ่งเด้อครับ ทำการขุดเลยเบิ่งเลยครับ มันจะมี มันจะ หัวจะเดินไปส่ำใดแล้วเบิ่งเบิ่งหัว ให้มันให้นี่ผมบ่ได้สะร่องลงเด้อครับยามเสียหญ้าครับผมผมบ่ได้อั่นไถร่องมันลง ผมบ่ได้ไถบ่ได้หยังบ่ได้สะเลยครับ ตั้ง บ่ได้สะร่อง แล้วก็บ่ได้อั่นไปเคลียร์ร่องมันลง เพิ่นยกร่องมาแบบใดผมก็บ่ก็แบบนั้นเลยครับบอกง่ายซะนี่นี่นี่โอ้ บ่ธรรมดาเด้ครับนี่ มันไร่นาระยะสั้นเบิ่งครับ เห็นเห็นบ่ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ทางพุ่นก็ เดินไปทางพุ่นเด้หัว โอ้ เป็นนี่แหละครับการปลูกห่างผมว่าหัวมันจะเริ่ม ใหญ่ มันจะบ่ได้แย่งอาหารกันครับ โอ้เห็นบ่ครับ อันนี้คืออัน ไร่ที่ผมปลูกห่างเด้อครับนี่ นี่หัวมันสามเดือนกว่าจะได้ประมาณนี้ ทางนี้ก็มีเด้อครับรอบๆต้น รอบๆต้นก็มีมันจะซัดลงไป ตัวนี้จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหัวครับผมหกเจ็ดหัว ข้างล่างก็มีอีก โอ้ บ่ธรรมดาครับ